Good morning ค่ะทุกคนวันนี้นะคะนำจะมาอธิบายแบบ full clip นะคะของการทำตัว Rapid Antigen Test Set นะคะคือด้วยตัวของเองอันนี้จะเป็นคนแรกนะคะจะเป็นตัวนี้เนาะโควิดนะคะแล้วก็อันนี้จะเป็นตัว Cotton Pad นะคะหนึ่งอันแล้วก็อันนี้จะเป็นตัว Liquid Test นะคะคุณผู้ชมแล้วก็อีกอันหนึ่งนะคะก็คือจะเป็นตัวนี้อันดับแรกนะคะก็คือ peel off ตัวนี้ออกก่อนนะคะแล้วก็ในตัวของมันนะคะก็คือจะมีตัว test แบบนี้เนาะนี่ค่ะเห็นชัดไหมคะเวลาที่คุณผู้ชมจะหยดตัว liquid ใส่ก็คือจะเป็นตัวนี้นะคะนี่ค่ะหลังจากนั้นนะคะเราก็วางตัว lapis ตัวนี้นะคะไว้ข้างล่างเนาะนี่นะคะแล้วเราก็นี่นะคะ peel off ตัวนี้ออกนี่ค่ะหลังจากนั้นนะคะก็จะเป็นสำลีที่มี cotton bud ข้างเดียวนะคะคุณผู้ชมทุกคนแล้วก็อันนี้จะมีแบบเล็บนะคะเพราะว่าครั้งที่แล้วอยู่ใกล้ๆที่ทำงานนะคะเพื่อนก็จะมองเห็นเองค่ะหลังจากนั้นเราก็ peel ตัวที่เป็นสำลี cotton pad ออกนะคะอุ้ยนี่ค่ะแล้วก็นี่ค่ะมันจะเป็นด้านแบบนี้นะคะแล้วก็เอาตัวนี้นะคะหย่เข้าไปในจมูกนะคะประมาณ2 เซนติเมตรกว่านิดๆนะคะคุณผู้ชมนี่ค่ะนี่เนาะจุดนะคะนี่ค่ะแล้วก็วนประมาณ5 รอบเสร็จแล้วก็สลับอีกข้างหนึ่งนะคะหมุนรอบๆนะคะ ประมาณได้ <coughs> แล้วก็เอาออก หลังจากนั้นนะคะ เราก็เอาตัวที่เรา ทำเสร็จแล้วนะคะ ใส่ลงไปในตัวที่เป็น liquid นะคะคุณผู้ชม แล้วก็เราก็บีบมันเพื่อให้ germ นะคะลงแล้วก็ เราก็วนนะคะประมาณ สักขั้นนะคะ เพื่อให้ตัว germ ทั้งหลายทั้งแหล่ที่เราแหย่เข้าไปในจมูกนะคะ ไหลลงไป ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็ squeeze นะคะ เห็นไหมคะคุณผู้ชม แล้วก็ squeeze ตัวนี้นะคะ นี่ค่ะ บีบ เพื่อให้ germ นะคะ ที่เราแหย่เข้าไปเนี่ยบีบออกค่ะ เสร็จแล้วเราก็ตั้งน้ำยาเอาไว้นะคะคุณผู้ชม ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็ peel off ตัวที่เป็นฝาพลาสติกออก นี่ค่ะวางไว้ แล้วเราก็เอาจุดนี้นะคะที่เราได้มานะคะ ใส่เข้าไป นี่ค่ะ หลังจากนั้นเราก็เขย่าเนาะ บีบนะคะ ค่ะ ประมาณ 10 ครั้งนะคะคุณผู้ชม เพื่อให้ germ มันกระจายลงไปในตัว liquid ที่ทาง มันอยู่ในแพ็คของ antigen test นะคะ หลังจากนั้นนะคะคุณผู้ชม นี่ค่ะที่น้ำทำให้ดูครั้งที่แล้วนะคะ เราก็ drop ลงไปในตัวที่เป็นช่องสี่เหลี่ยมตรงนี้นะคะ 2 drop เนาะ 1 2 3 ค่ะ เรียบร้อยเนาะ หลังจากนั้นนะคะเราก็ทิ้งไว้ ประมาณ 10 นาทีนะคะ ความที่ตัวเลขของประเทศที่นิวซีแลนด์มันเยอะขึ้น ซึ่งตอนนี้ 1,000 คนขึ้นไปแล้วที่ติดเชื้อ ที่ทำงานก็เลยจะ เหมือนกับให้พนักงานทุกคนนะคะทำ test อาทิตย์หนึ่งนะคะ อาทิตย์ละ 2 ครั้งนี่นะคะ อันนี้จะเป็นแบบ full step ตั้งแต่แกะออกจากแพ็คเลยนะคะ แล้วก็วางไว้นะคะ ทิ้งไว้อีก 10 นาทีค่ะ เดี๋ยวอีก 10 นาทีเรามาดู ผลกันนะคะว่าเป็นยังไงค่ะคุณผู้ชม
คุณผู้ชมอันนี้ก็คือน้ำก็จะเก็บทุกอย่างนะคะที่เราใช้เสร็จแล้วนะคะ ใส่ถุงแล้วก็รวมทั้งผลที่เราได้นะคะว่าเราได้เป็นผล negative นะคะ แล้วก็ส่งไปให้ที่ทำงานดูนะคะ ว่าเนี่ยเราสามารถที่จะกลับไปทำงานได้ในวันนี้จะเป็นวันพฤหัสที่ 17 นะคะ ก็คือจะเป็นอาทิตย์ละ 2 ครั้งนะคะ เพื่อความปลอดภัยของพนักงานแล้วก็ของเพื่อนร่วมงาน ตัวเอง เพราะว่าจะบอกว่าช่วงนี้ตัวเลขของคนที่ติดโควิดในนิวซีแลนด์นะคะ มันแตะเกิน 1,000 ทางบริษัทก็คือจะต้องเหมือนกับ เคร่งครัดมากขึ้นนะคะ ในการที่จะแบบมาดูแลพนักงานในเรื่องของ health and safety นะคะ แล้วก็นี่ค่ะ รวมทั้งการที่เราจะออกไปไหนมาไหน หรือว่าการพบปะผู้คนนะคะ เพราะว่ามันจะง่ายต่อการติดโควิดนะคะ ก็คือ มันจะทำให้เหมือนกับการป้องกัน ก็คือจะดีกว่าการแก้ไขนะคะ เพราะว่าจะบอกว่าอันนี้จะเป็นนโยบายของที่บริษัทนะคะ ที่เขาให้พนักงานทุกคนเช็ค แล้วก็จะมีพวกเป็นพวก wipe แล้วก็เป็น sanitizer นะคะ ที่ทางบริษัทแจกมาให้กับพนักงานทุกคนในการดูแลตัวเองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นที่บ้านหรือระหว่างไปทำงานค่ะ น้ำขอจบคลิปครั้งที่ 2 แบบ full step ไปก่อนนะคะ คุณผู้ชมทุกคน แล้วก็น้ำฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วก็จะบอกว่าครั้งแรกอะคือความที่แบบน้ำทำที่ทำงานใช่ไหมคะ คือสายตาหลายคู่อะค่ะ ก็มองมาที่น้ำเพราะน้ำจะแบบนั่งพูดไทย จังจังจังอยู่คนเดียว ก็อันนี้จะเป็นทำที่บ้านนะคะ เพราะมันก็จะสะดวกกว่าเวลาที่เรารู้ผล ถ้าเกิดว่าเรามีในกรณีที่เราได้ 2 ขีดหรือว่าผลเราเป็น positive คือเราก็สามารถอยู่บ้าน แล้วก็บริษัทก็จะติดต่อทาง Healthline ให้เขามาดูแลแนะนำว่าเราจะต้องทำตัวยังไงค่ะ แล้วก็จบคลิปไปก่อนนะคะ คุณผู้ชม บ๊ายบาย ขอบคุณมากนะคะ ที่ติดตามคลิปมาตั้งแต่แรกดูแลตัวเองกันด้วยนะคะ คุณผู้ชม บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ